แบบนี้เลย
อืม
Pota Pann
ลั่น
จักเลย โอ้มันต่อกับตัวนี้พี่
มันเสีย ครับ
เหล็กนี่มันต้อง มันอะไรอย่างมาพี่
เราทำแค่เดียวได้
ทำแค่นี้นะแต่มันยังไงท้องเลย
โอ้อะไรนะ
ออกมาเลยคืน
เป็นนอกเลย
เออ ไม่ใช่ตัดมีบอก เก่งมัน
ไม่ต้องทำอย่างนี้แหละทำตัวโค้งอย่างนี้เหมือนกันแต่องศามันไม่เท่ากัน
อืม
ใช้ตัวเราดึงพิงไป
อืม
มีขายอยู่สองเก้า
นี่เลย อันนี้ทำเลย เนี่ย
ดึงไหวเว้ย
สี่ชั้น ตัวต้อง
ไหว
สองชั้นพอ
ยังไง โอ้
ให้ความหล่อไปด้วย
ขอซิทอัพแล้วทีนี้ท่าสุดท้าย ท่าไม้ตายเอาเชิญพี่เอก เอารถไป12แล้ว
หนัก
กี่กิโล
อะไรกิโลอ่ะ อันละสอง
อันละห้าไม่ใช่หรอ
บอก ดู
มันมีบอกตัว
อะไรเท่าไหร่
ถึงห้า
อันเนี้ย1.5 2
กูยกดู
ขาไม่งอ ขึ้นเลย นะ เดี๋ยวจะรู้สึกว่ามันได้ขึ้นหรือไม่ใช่ความ
ขึ้นอีก
อะไร
20วะ
เมื่อวานไปแบกค้างภู30 ต้น
ที่ไหนนะ
ที่บ้าน ค้างภูอะ10 ต้นแรกเลยสบาย ต้นต่อไปแล้วทีนี้เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้น
พี่จี
ไม่ได้หรอก ต้นไฟฟ้า
มาหลายอย่างเลยนะ มันเปียก หมดแล้ว
ว่า เยอะ
มาแล้ว ลดอีกก็ได้ถ้ามันหนักเกินไป เบากว่าเดิมไหม ทำไมจากเบาๆก็เล็กหนึ่ง เอาอีกเล็กหนึ่งนั่นแหละโอ้สบายเลย เอาอันเดียวก็คือเรื่องง่าย
ต้องดูนะ เดี๋ยว